บาดเอ้ย ไป พ่อบ่อยู่ก็นอนเดิกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ FC ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังอันนั้น บูบู โตยังลูก โตยัง โตยัง อุ้ย สีชมพูคือกันแน่เนี่ย เอาละ เฮ้ย เฮ้ย อ่างแม่จ่อยบ่ ใช้เบิ่งแม่จ่อยเบิ่งนะ ไปใช้น่ะ อีหยังลูก อีหยัง โตยังน่ะ จุ๊บดู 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 รักกัน รักกัน <laughs> รัก เอ้ย ให้หอมแก้มเจ้าของบ่นะ ให้หอมแก้มเจ้าของบ่ บ่ลูก เถิงไว้สินอนนี่ ฮะ พ่อบุญเฮาบ่อยู่กะบ่นอนนะแม่ มาแม่แก้ผมจิกให้มา ฮะ เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ อ่ะ ไปหลิ้นให้ดีเด้อกูลูกนะ แม่ก็บ่จักคุมถ่ายเด้อ อ่ะ เต้นให้เบิ่งแหน่ เต้นให้เบิ่งแหน่ เอ้ย เพลง เพลงเด้ เพลงบูบูเด้ เพลงบ่ลูกบ่ เพลงแฮงบ่ เพลงบ่ หอมแก้มอีหล่าบ่นะ อีเต้ ให้บูบูหอมแก้มบ่ลูกนะ เบิ่งแม่มเจ้านะ มันเหี่ยใส่มันนอนนะ แม่มันนอนบ่อนโตนะ รักกัน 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 อี รักกันบ่ลูกนะ รักบ่นะ จุ๊บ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  นอนแล้วบ่เฮ้ย ฮู้แท้ ฮู้แท้ ว่ะ คือฮู้แท้กา <laughs> นอนแม่ แม่สิตบก้นให้นี่ นอน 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 ฮะ โชว์พุงนะนี่ โชว์พุงหน่อยแล้วนี่ อย่านอนเดิกเด้อมื้อนี้เด้อ พ่อบุญบ่อยู่เด้อ ย่านเด้อ ໂອ້ຍ ໂຕໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ແພງເນາະລູກ ແພງເນາະ ແພງໂຕໃຫຍ່ເນາະລູກ ຮັກໂຕໃຫຍ່ລູກ ຈຸບຈຸບຈຸບໂຕໃຫຍ່ລູກ ຫອມໂຕໃຫຍ່ລູກ ຫອມໂຕໃຫຍ່ລູກ ຫອມໂລດໂຕໃຫຍ່ໆນີ້ ຈຸບຈຸບໂຕໃຫຍ່ເດີ້ລູກ ຈຸບຈຸບຈຸບໂຕໃຫຍ່ນີ້ ຈຸບລູກຫະ ເບິ່ງຫົວປົກນະຫະລູກ ປ້າຈ່ອຍເອົາສະກອດເທບຕິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍເອົາອັນນັ້ນອັດຮູເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມາພີ້ລູກ ມາພີ້ ບາດເອີ້ຍ ໃຊ້ໂຕບີບີແລ້ວລູກ ບູບູບໍ່ນະ ແມ່ນບໍ່ບູບູນະ ເອ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ ມາໃຫ້ແມ່ ມາ ມາ ແມ່ຊິໄປໃສ່ກຸນແຈລົດຈັກນີ້ ມາ ມາ ໄຫ້ບໍ່ ໄຫ້ບໍ່ ໄຫ້ແມ່ຈ່ອຍຢູ່ບໍ່ ຮະ ມາ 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 ແມ່ຂໍແນ່ ຂໍແນ່ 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 ເຕັ້ນນະ ເຕັ້ນໃຫ້ເບິ່ງແນ່ ຕະໜ້ອຍໜ້ອຍ ອະຕະໜ້ອຍໜ້ອຍ ຕະໜ້ອຍໜ້ອຍ ໜ້ອຍໜ້ອຍໜ້ອຍ ອະຕົບມືແປະແປະ ອະຕົບມືແປະແປະດູຫາ ເຈ້ ອຸ້ຍ ຢ່າໂຫຼດແຮງ ຫົວປົກເລີຍລູກ ຫົວປົກນະຫະ ແມວ ໃສ່ ແມວ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຈັບເດີ້ ກັດມືເດີ້ ແມວ ແມວ ບໍ່ລູກ ອຸ້ຍ ເຈັບເດ້ ເຮັດເອງເດ້ອັນນີ້ ເຮັດເອງເດ້ອັນນີ້ ຕຸ່ມໜຶ່ງອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ນອນງ່າຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກ່ອນ หืนว่า เมียว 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 บ่จักอะนะ บ่ดอก เมียว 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 อย่าลงเด้อ แม่กั้นเมี้ยนฮะ ตกเด้อฮะ ตกนำผ้าห่มนะฮะ จะนอนควงอะ นอนดิ โอ้ โอ้ ผ้าพ่อบุญตก ตกนำพ่อนะฮะ ไผสิลง ไผสิลงลุงละ บ่ลง มาทูจ้าก่อนไหม ทูจ้า ทูจ้า บัดเอ้ย เฮ็ดได้ลูกทูจ้านะ ทูจ้า ย่านยังนะ จ๊ะหน่อยๆ ตะหน่อยๆ หน่อยๆ หน่อยๆ ตะหน่อยๆ ดู ทูจ้า พ่อเฮาบ่ได้มาได้ลูกเอ้ยมื้อนี้ พ่อเฮาไปเหนือ นอนเด้อ อยากนอนเด้อ บ่ต้องถ่าแล้วเด้อ เฮ้ย จับเบิ่งดู ผ้าพ่อบุญบ่ ดมเบิ่งดู ดมเบิ่งดู หอมบ่ ดมเบิ่งดูฮะ แม่นบ่กลิ่นพ่อบุญฮะ โอ้ย สั่งเลย โอ้ย โอ้ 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 เจ็บบ่ลูก เจ็บบ่ ตำโทรศัพท์ หืม บ่ป๊อกโทรศัพท์ โอ้ย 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 ฮะ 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 อีหยัง อีหยังวาสนา เด้อ เด้อ อุ้ย จุ๊บบ่นะ จุ๊บแก้มดู จุ๊บแก้ม จุ๊บ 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 สาวหัวยึง สาวหัวยึง อ่ะ นอน นอน กินบ่แม่ม ฮะ กิน เลย เลย ยังเด้อ เอ๊ะ อี เป็นซังอันนี้ เป็นซังนี่ ฮะ อ่ะ ตั้งไข่ ตั้งไข่ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่บ่ได้ บ่ให้กิน จิ อ่ะ ตั้งนะ ตั้งไข่นะ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ ตั้งนะแม่เด้อ ตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่บ่ได้ บ่ให้กินจิ ตั้งไข่บ่ได้ บ่ให้กินจิ ตั้งไข่บ่ได้ บ่ให้กินจิ ตั้งไข่บ่ได้ บ่ให้กินแม่ม บ่ให้กินแม่ม อย่าดึงมัน อย่าดึงมัน มึงแน่แล้ว บ่ให้บ่นอนยับ ตัวไปดึงมันเฮ้ย ไผสิดึงลูกล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เขี้ยวแท้ เขี้ยวแท้ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ตั้งไข่ดู ตั้งไข่ดู อ่ะ ตั้งไข่เด้อ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ เฮ็ดหยังน่ะ มานอนบ่อนแม่บ่บัดนี้ บ่ นอนบ่อนแม่บ่ ฮะ หือ มาละ อย่าดึงลงมาลูกหลาน อย่าดึงลงมา เฮ้ย เมียว เฮ้ย อย่าดึงลูก อย่าดึง เดี๋ยวหัวลูกสิปกนะ หาเวลานอนนะ มาอีหล่านอนนะ เอาแมวสิมาแล้ว เอาแมว เฮ้ย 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 อุ้ย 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 ย่านแมวเลย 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 แมวเลย ย่านแมวเลย จะไปดึง แมว แมว เบิ่ง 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 เอาแข้วให้ป้าลุงดูมึงแน่ คืออันเห็นขาวๆ แต่ว่าก็ยังบ่เห็นแข้วโผล่อยู่พี่น้อง โอ้ คือยังบ่ออกอยู่ โอ้ แข้วก็อยู่เทิง โอ้โห เบิ่งแน่พี่น้อง สาวเยิน สาวเยิน เยิน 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 ตบต้นนอนก่อน เนี่ย เสียง นอนนะแม่ นอนนะแม่ สินอนง่ายอยู่บ่นี่นะ ปิดไฟแล้วไห้พี่น้องเอ้ย ปิดไฟแล้วไห้เมื่อกี้นี่ คนบ่เคยปิดไฟ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ้ย ตียังบ่นอนแม่นะ เอ้ย เฮ็ดเด้อ พระพ่อบุญตกเด้อ เฮ้ย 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 สิกัดมือหน่อยเฮ้ย เอา มา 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 นอนบ่น่ะ นอนแล้วบ่ ดี ดี เอาผ้าดิ เอาตุ้มผ้าลูก ตุ้มผ้าลูก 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 ตุ้มนะแม่ ตุ้มแม่ แม่จ่อยสิจ๊ะเอ๋นี่ อ่ะ นอนลง นอนลง สิจ๊ะเอ๋นี่ เออ นอนลง นอนลงแม่ นอนลง นอนลง สิเฮ็ดจ๊ะเอ๋คือพ่อบุญนี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> อ่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ จ๊ะเอ๋ อ่ะ อ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ วาสนาหลับแล้วบ่ หลับแล้วบ่ จ๊ะเอ๋ ดีบ่ เอ๋ จ๊ะเอ๋ เพิ่นดึงไว้ปกเองเพิ่นนะพี่น้อง จ๊ะเอ๋ เฮ้ เพิ่นดึงไว้ปก ปกไว้ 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 ปกไว้ลูก ปกไว้ โอ้ วาสนานอนแล้วบ่ นอนแล้วบ่ จ๊ะเอ๋ เออ นอนแล้วบ่เฮ้ยนี่ จ๊ะ ดึงปกเองเพิ่นอีกได้ จ๊ะ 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 เอานอน นอน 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 จ๊ะ จ๊ะเอ๋ ปกไว้ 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 วาสนานอนนะบ่ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ให้แม่จ๊ะเอ๋เบิดคืนนี่บ่นี่ จ๊ะ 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 ปกไว้ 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 แม่สิจ๊ะเอ๋นี่ เอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอ้ไฟ ไฟ ไฟ เอ๋ ไฟ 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 เอานอนนะแม่ นอนนะแม่ สิจ๊ะเอ๋นี่ นอนนะแม่ สิจ๊ะเอ๋นี่ ใช่ วาสนาหลับแล้วบ่นี่ หลับแล้วบ่นี่ เอา ปิดไว้ ปิดไว้ อ่ะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เอา ดีนะแม่ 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 พี่ดีทางนี้ ບໍ່ໄປດຶງປັກໄຟນະ. ມາຈ໊ະເອແມ່ຈ່ອຍພີ້ ຈ໊ະເອແม่ຈ່ອຍ. ເອົ້າ ວາສະໜານອນລະບໍ່ນີ້ ນອນລະບໍ່ນີ້. ລາຍຕາລາຍຫູເດີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ເດັກນ້ອຍດື້ ບຸກກະບັບຢູ່. ວ້າຍ ນັ້ນແນວຫຼິ້ນໄດ້. ເຮີ້ຍ ຢາກແລ້ວໄປຈັກ. ຮະ? ຈ໊ະເອ ຈ໊ະເອ ບໍ່ເອົາລູກ ບໍ່ເອົາປັກໄຟນະ. ເອົາມາຕັ້ງໄຂ່ ຕັ້ງໄຂ່ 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 ໄວ້ລູກໄວ້. ຄົນດື້ບໍ່ນີ້ ກັບຫົວກັບຫາງ ກັບຫົວກັບຫາງບາດນີ້. ໃຊ່ປ້າປ້ານະ ປ້າປ້າ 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 ດູໃຊ່ <laughs> ມາ ປ້າປ້າ ປ້າປ້າ ປ້າ. ຕົກຕົ້ນກ່ອນ. ເບິ່ງຫາແມ່ມືບໍ່ ເຮີ້ ແມ່ມື ເຮີ້ ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່? ຮະ ໂດຍລູກ ແມ່ ຮ້ອງໃໝ່ດູ ຮ້ອງໃໝ່ດູ ແມ່ ແມ່ໃໝ່ດູຫາ. ເອົານອນແມ່ ນອນແມ່ ຊິຈະເອນີ້ ຮະ ນອນແມ່ ຊິຈະເອນີ້. ຢ່າດຶງ ຢ່າດຶງ ຂົນມັນນະ ມັນຊິຫຼຸດຫະ ຂົນກະຕຸ້ນນະ ບໍ່ດຶງດອກ. ແລ້ວ ຈະເອ ຈະ ເຮີ້ ເຮີ້ຍ ເຮັດຫຍັງນະ? ແມ່ຈ່ອຍນອນນີ້ນີ້ ໂຕບໍ່ນອນງ່າຍບໍ່? ວາດ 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 ແມ່ຈ່ອຍນອນນີ້ເດີ້ ນອນນີ້ເດີ້ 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 ນອນນີ້ເດີ້ນີ້. ວ້າຍ ກັນນອນນີ້ເດີ້ນີ້ ກັນກະງ່ວງໄງນີ້. ວ້າຍ ເອີຍ ເອີຍ ຢ່າຄົມທ້ອງແມ່ເອີຍ ໃຜຊິຄົມທ້ອງ? ມາ ມານອນໄວ້ ມານອນໄວ້ ມານອນ ມານອນ ມານອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
คอยป้าป๋าบ่ลูกบ่ ຖ້າປ້າປາບໍ່? ຫາໄປ ຕົບມືບໍ່? ອ່ະ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ເຮັດໄດ້ບາຍບາຍ ອ່ະ ທຸຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ຄົນເກັ່ງ ຄົນເກັ່ງ ອັນນີ້ ອ່ະ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ເຮັດໄດ້ບາຍບາຍນະລູກ. ໂອ້ ເອົາພຸງໃຫຍ່ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງນະບາດນີ້ <laughs> ເອົາພຸງໃຫຍ່ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງບໍ່? ຫັ້ນ ຫຼິ້ນຫຼາຍນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ. ຄ່ອຍແດ່ຫຼິ້ນນະ ຫຼິ້ນແຮງຫຼາຍ ສະໝັກຄັກແຄ້ນນ້ຳລາຍແດ່ຫັ້ນ. ວັດ ວັດ ວາສະນາ หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน แปะ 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 ເອົາເຕັ້ນເມລອນເນາະ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເລີຍ. ຟ້ອນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່. ກິນແໝ່ມບໍ່ລູກ ກິນບໍ່? ໄປອີກແລ້ວ ລົງໄປຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນອີກແລ້ວ. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຄອຍດອກປະຕູນະ ພໍ່ບໍ່ມາລູກມື້ນີ້ນະ. ອຸ້ຍ ຕົກເລີຍລູກ. ພໍ່ບຸນເຮົາບໍ່ມາມື້ນີ້ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຄອຍປະຕູນະ. ສ່ອງເບິ່ງແຕ່ປະຕູວ່າພໍ່ຊິມານະ. ເອີ ໄປນອນປະ ໄປ ກິນແໝ່ມປະ ກິນແໝ່ມນອນປະ. ກິນບໍ່ແໝ່ມນະລູກ? ແໝ່ມ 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 ແໝ່ມ. ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ກະບຸກກະບັບຢູ່ອັນນີ້. ແມ່ນຫຍັງນະ? ຮ້າຍໃຜບັດນີ້? ອີຫຼ້າຮ້າຍໃຜບັດນີ້? ຮ້າຍພໍ່ບຸນບໍ່ມານະ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ຮະ ຫື ປ້າປານະ ກັບປ້າປາບອກໂຕຢູ່ເດ້ ວ່າປ້າປາໃຫ້ນອນກັບແມ່ຈ່ອຍ ບາດຊິຄອຍລາວໄປສັງ ບໍ່ລູກ ອີຫຼ້າຄິດຮອດລາວບໍ່? ບໍ່ ຄິດຮອດພໍ່ບຸນບໍ່ລູກບໍ່? ຫື ເອີ ມາ ແມ່ຊິເກົາໃຫ້.
เฮ็ดหยังมือน่ะ จับหยัง ขอความช่วยเหลือหยัง ฮะ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคั่วปูทะเล จับปูดำบ่ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคั่วปูทะเล หายแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสินอนยามใดบาดนี้ เบิ่งลูกข่อยแน่ป้าลุง สิมาดื้อแท้นี่ พู้น พู้น มือใหญ่ <laughs> สิเอากล้องนะ บ๊ายบายบ่นี่ บ๊ายบายบ่ เฮ้อ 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 ยังไงดอก โดยดอก ฮะ เอาอยู่ซื่อนี่กว่าเฮ้ยนี่ ไร้หูไร้ตาเด้ป้าลุงมึงกะ พู้น จักกองก้นกองก้อยอันนี้ ฮะ กองก้นเอาน้องบ่ ฮะ เฮ้อ ว้าว เป็นหยังน่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าลุงอ่ะ บ๊ายบายอ่ะ อ่ะ ทุจ้าป้าลุงก่อนนะ แม่สิจบคลิปแล้วอ่ะ อ่ะ ทุจ้า ทุจ้า งามๆ ก่อน บ๊ายบาย บาย ทุจ้า ว่าสิกองก้น ทุจ้า ทุจ้า งามๆ ก่อนอ่ะ เอ๊ะ เตอะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เอ๊ะ เอ๊ะ พอนบ่น่ะ อ้าว เบิดแรงแล้ว หมดแฮงแล้วนี่ เบิดแฮงแล้ว สลบแล้วนี่ นี่ สลบแล้วนี่ สลบแล้วนี่ อ่ะ มาทุจ้าไป แม่สิกล่อมนอนนี่ไว้ กล่อมก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย ดิ้นนำเพิ่นจนถ้าเพิ่นง่วงเนาะ โอ้ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปิดไฟก็กระบุกกระบับแล้วก็ไห้พร้อม โอ้ ประมาณนี้ป้าลุงเอ้ย ส่ำบ่นอนเนาะ โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามารับชมวาสนาเด้อป้าลุง นี่ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้า วาสนาเอ้ย มาทุจ้าแน่เนาะ มาทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าลุงก่อน ไป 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 อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย งามๆ ก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง